ฝากกดติดตามและกดไลค์และกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเด็กเบียวด้วย สวัสดีครับทุกผู้ชม วันนี้เรามาอยู่กับช่องเด็กเบียวเรามาอยู่กันในซีรีส์เริ่มต้นใหม่ใน TV Defense อันนี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ และวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญก็คือคุณขาว นี่นะครับคุณขาวก็จะมาร่วมทำคลิปกับผมในวันนี้ ไปลุยกันเลยเราจะไปเล่นอะไรกันดี เขาเพิ่งมาสวัสดี โอเค ไม่เป็นไรหรอก คุณขา กันดี ตอนนี้คุณขาวเขาก็ไม่มีตัวแล้วนะครับ เพราะเขาเพิ่งมา เล่นก็คือนี่เป็นตัวเริ่มต้นเลย คุณขาวเขาไม่รู้นะครับว่าเขาจะเล่นอะไรกันดี นี่ผมตัดไปตอนเข้าแมปเลยนะ โอเคนะครับทุกคนผมก็มาในเทรดก่อนนะครับ ผมจะให้ตัวคุณขาวนะ คุณขาว นี่นะนี่นะเนี่ย ให้คุณเอาตัวอะไรให้คุณขาวดี มีเอาตัวนี้ โจ๊กเกอร์แล้วก็ ตัวเงิน ตัวบัฟ ทีวีนี่อ่ะ แล้วก็ให้คุณขาวไปเลยนะ ไป อันนี้เราไปเจอกันใน map จริงๆละ ไป ลุย โอเคนะครับทุกคนผมก็เข้ามาใน map กันแล้วนะครับ ผมก็จะวางตัวตังเลย เราจะ นี่ ทีวีอะไรนะ ทีวีเกิล ผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมก็จะ เร่ง speed ยาวๆกันไปเลย โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็จบแมปก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าล็อบบี้กันดีกว่า โอเคนะครับท่านผู้ชมพอดีผมลืมอัดตอนอยู่หน้าล็อบบี้นะ เราก็จะมาเล่นตรุษจีนกันอีกสักเกมนะครับ ไปลุยกันเลย ไป อย่าไปอย่าไปนะครับ อย่าไป ผมก็จะเร่ง speed คลิปเหมือนเดิมนะครับ
エレン、今度こそ陸上部に入ってもらうぞ。
リレーの時、助っ人で新記録出しちゃったし。ね。
あー、暑いからパス。大会は見に行くからさ。あ。
ครับท่านผู้ชมเราก็ไม่ไหวนะ เราก็ไม่ไหวนะ เราไปเจอกันหน้าล็อบบี้กันดีกว่า โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ไว้นะครับ ไว้แค่นี้ เราก็ลงด่านเมื่อกี้ไม่ผ่านนะ เพราะว่ามอนมันยังเลือดเยอะเกิน รีบปิดคลิปไปไหน โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บุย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  ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปรีวิวตัวเงินของผม อย่าลืมไปดูกันด้วยล่ะ
ขอบคุณ FC ผู้ติดตาม ขอบคุณคนที่กดหัวใจ ขอบคุณคนที่แชร์ให้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ใครกดติดตามขอให้โชคดี กดหัวใจอีกทีมีแต่รอยยิ้ม